สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคย กับช่อง สมาคมชาแนล คลิปนี้ ก็มีเหรียญมานำเสนอเช่นเคย เป็นเหรียญ5 บาทและเหรียญ10 บาทของรัชกาลที่10ก็ไปติดตามข้อมูล สองเหรียญนี้มี อะไร ที่แปลก มีอะไรที่ น่าสนใจ ก็ไปดูเหรียญ5 บาทก่อน เหรียญ5 บาท จะเป็นปีพ.ศ. 2556 ไปขออภัยนะครับเหรียญ5 บาท ของรัชกาลที่10เหรียญนี้ จะเป็นปีพ.ศ. 2565 ทำไมทางช่องของเราถึงนำมารีวิว ปีนี้ เป็นปีพ.ศ. 2566 เดือนนี้ก็ กันยา เดือนหน้าก็ตุลา จะสิ้นปีพ.ศ. ไปแล้ว ทางช่อง ของเราหรือช่องสมาคมชาแนลกำลังพบเจอ เหรียญปีพ.ศ. 2565 ของรัชกาลที่10เหรียญนี้คือเหรียญแรก นะครับ จับจ่ายใช้สอยเหรียญอยู่ทุกวัน นะครับ ก็ ไม่ผ่าน ไม่พบไม่เจอ ไม่ได้สัมผัส ก็ได้มา เมื่อ2 วันที่แล้ว ปีพ.ศ. 2565 จำนวนการผลิตก็ไม่ทราบ ตลอดปีพ.ศ. 2566 ตั้งแต่เดือน มกราคม จนถึงปัจจุบัน ก็เพิ่งเจอเหรียญแรก FC ท่านผู้ชม พบเจอหรือไม่อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อย หรือว่า อย่างไร หรือว่า ยัง ไม่ได้นำออกมาใช้ นะครับทางกองกษาป กรมธนารักษ์ ยังไม่ได้นำออกมาใช้ยังไม่ได้ปล่อย หรืออย่างไร ก็ไม่ทราบ ช่องของเราเพิ่งเจอเหรียญเดียว เหรียญที่สองนะครับ ของรัชกาลที่10เช่นกันชนิด10 บาท เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2564 เหรียญนี้ตามข้อมูล นะครับ ตามข้อมูลที่เรา ได้พบเจอในคอมเมนต์ นะครับเป็น FC ที่ พูดคุยสอบถามคอมเมนต์เข้ามา และให้ข้อมูล ทางด้านของจำนวนการผลิต ปีพ.ศ. 2564 ชนิด10 บาทของรัชกาลที่10นะครับ มีคอมเมนต์หนึ่ง บอกว่าเป็นเหรียญผลิตน้อย จำนวนการผลิตอยู่ที่2,560,016 เหรียญ สำหรับเหรียญ10 บาทของรัชกาลที่10 ปีพ.ศ. 2564 นะครับ ก็อาจจะจริงนะครับพบเจอน้อยมาก ปีนี้ก็เป็นปีพ.ศ. 2566 ไปแล้ว นะครับ เหรียญนี้ก็ พบเจอ แต่ที่แรกก็ยังไม่ได้ข้อมูลจำนวนการผลิต ก็เลยเก็บ จนมีคอมเมนต์เข้ามา ให้ข้อมูล เกี่ยวกับจำนวนการผลิต 2,560,016 เหรียญนี่แหละ เราก็ เลยต้องเก็บนะครับ จะว่าผลิตน้อยก็น้อยนะครับ 2,500,000 แต่ไม่น้อยจนเกินไป นะครับ กลางๆอนาคตก็อาจจะมีราคา นะครับ ก็เลย มารีวิวให้ FC ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ